ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Royale กันอีกแล้วนะ
I
Anime Royale เจ โดยคลิปในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูตัวละคร Pass ในอัปเดตวาเลนไทน์กันนะ ซึ่งเราได้มาครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะสำหรับ Royal Pass ในวาเลนไทน์นะ เนี่ย Royal Pass ซีซั่น3เนี่ยวงเล็บว่า Love ด้วยนะซึ่งมันมีตัวละครอยู่ที่ประมาณ 4 ตัวนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพาดูให้ครบทั้ง 4 ตัวกันเลยแล้วกันเนาะโดยจะมีเจ้าลิกะนั่นเองนะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเจ้าเซรามูนนะ โดยเซรามูนเนี่ยใน Anime World หรือเกมที่เรารักเนี่ยมันเป็นตัวค่อนข้างเก่งเลยนะ ก็เป็นยุกะนะ คือกูไม่รู้นะว่าตัวนี้มันคือใครนะ แต่น่าจะมาจาก Persona นะยุกะเนาะ แล้วตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นใครไม่ได้เลยนะ นอกจากเจ้าจิกะเนาะ จากเรื่อง Love is War นั่นเองนะ โอเคนะสำหรับ cosmetic ของเจ้าลิกะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตัวละครเราก็จะยืนประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีวงเวทใต้ตีนนะ แต่ว่าไม่มีอาวุธของพี่แกนะ ส่วนท่าของเซรามูนก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราก็จะถ่ายชุดเซรามูนเนาะเราก็จะยืน act ประมาณนี้นะ ตัวละครต้องผอมๆหน่อยนะ ถึงจะเข้ากับตัวละครนะ แต่ว่าโดยรวมมันโอเคนะ มันก็สวยดีนะอันนี้ก็จะเป็น cosmetic ของเจ้ายุกะนะตัวละครเราจะถือธนูเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้ใต้ตีนเรานั่นเองนะส่วนของจิกะนะ ตัวละครเราก็จะมีเอฟเฟกต์ออร่าเป็นหัวใจเนาะ แล้วก็จะมีท่าเต้นแบบเจ้าจิกะเลยนั่นเองนะ นี่อันนะซาแต่โอเดอซัง ไอสัตว์ Anime World กูไม่ได้มึงนะ มาเอาใน Anime Royale แทนละกันเนาะ ซึ่งพี่แกเป็นตัวละครที่มาจากใน Pass นั่นเองนะ ทุกตัวมีร่าง shiny นะ อันนี้ก็จะเป็นร่าง shiny ของลิกะนะ ก็จะใส่เป็นชุดนักเรียนสีขาวเนาะ ส่วนเซรามูนเนี่ยแม่งไม่สวยเลยนะ shiny ข้ามไป แล้วก็เป็นของยูกะนะ ยูกะก็จะเป็นชุดประมาณนี้เนาะ เอ๊ะยูกะเหมือนจะไม่เปลี่ยนปะวะ เอ้ยเปลี่ยนอยู่เสื้อมีขอบๆเนาะ แล้วก็จิกะนะ จิกะก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ ว่าเจ้าสี่ตัวละครนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้าสี่ตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากเจ้าลิกะก่อนเลยละกันเนาะ ลิกะเนี่ยค่าวางอยู่ที่ 1,800 นะ ลืมบอกไปนะ ทุกตัวละครไม่มี trait นะ แล้วก็ไม่ได้อัพเวลเลยสักตัวนะ ลิกะ 1,800 ปูม วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีไปแบบ circle เนาะ แล้วก็ตีแอร์เลยนะ เป็นไฮบริดนะ damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,200 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 20.3 นะ ส่วน cooldown เนี่ยอยู่ที่ 4.9 วินะ วางสุดๆได้ที่ 1 ตัวนะ วางได้ตัวเดียวแสดงว่าเก่งนะ ไหนดูการโจมตีหน่อยสิ อ่ะก็เป็นการเหมือนยิงเป็นเอฟเฟกต์เหมือนจะเป็นแสงๆไปนะแต่โมเดลเท่นะกูชอบว่ะ Anime Royale นะทำโมเดลเท่นะ ดูไปดูมานะ <laughs> แม่งโมเดลดูดีกว่า Anime World อีกนะ <laughs> แต่มันอาจจะดูแบบ บวมๆหน่อยนะสำหรับโมเดล Anime Royale นะแต่กูชอบอ่ะมัน 3D ทุกตัวเลยนะ ก็ท่าแรกก็เป็นประมาณนี้นะเหมือนเป็นการตวัดอาวุธเนาะแล้วก็จะมีเป็นแสงๆอะไรไม่รู้ใส่มอนนะทำ damage ประมาณ2ฮิตนะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย 2,000 ค่าต่อไปเนี่ยอ้าว Attack 2 ว่ะ ไม่ได้ทำมาแน่เลยนะค่าอัพ 4,000 นะ damage จะเป็น 9,400 นะระยะ 26.1 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 4.9 วิเท่าเดิมนะไม่ได้ตั้งชื่อท่านะแต่ว่ามีเอฟเฟกต์นะ ปุ่มก็เป็นเอฟเฟกต์สายฟ้านะข้อดีคือมีเสียงด้วยนะ เปี้ยง แต่มันวางได้ตัวเดียวอ่ะมันต้องมีความพิเศษดิมันไม่มี passive เนาะ เป็นสายฟ้านะ เป็นตีเป็นแบบลายเนาะขั้นนี้นะปุ๊บ ตีกี่ฮิต1 2 3อ่ะประมาณ3ฮิตนะสำหรับท่านี้เนาะต่อไป 6,000 โอเค Attack 3 นะค่าอัพ 10,000 โอเคตีแบบ Full AOE นะ damage จะอยู่ที่ 33,000 เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 42.6 แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 6.8 วินั่นเองนะ ก็จะเป็นการเสกสายฟ้ารอบตัวนะเมื่อกี้เป็นสายฟ้าพุ่งไปข้างหน้าเนาะแต่คราวนี้เป็นสายฟ้ารอบตัว เฮ้ยแอนิเมชัน smooth มากเลยอะแล้วก็ดูที่ใต้เท้านี่เป็นวงเวทนะ ตุ้ม เฮ้ยเท่นะตัวนี้โอเคนะ เท่ดีอ่ะแล้วขั้นต่อไปอัพ 20,000 นะ เอฟเฟกต์ particle ก็สวยนะโดยรวมอ่ะ แล้วมันมีความพิเศษยังไงว่ามันวางได้แค่ตัวเดียวเนี่ย ดูดิโอ้โหสวยนะดูดิเอฟเฟกต์ particle ที่เป็นวงเวทอ่ะเดี๋ยวดู ปุ๊บ เนี่ยดิวงเวทสวยนะเป็นฟ้าผ่านะ ประมาณนั้น ตี damage อัพตันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 65,900 นะระยะเนี่ย 48.4 นะแล้วก็ cooldown อยู่ที่ 7.8 วินะคือกูก็ไม่รู้นะว่าตัวนี้มันพิเศษยังไงนะเพราะว่ามันวางได้แค่ตัวเดียวนะแล้วก็ค่าอัพค่อนข้างที่จะแพงเลยนะสำหรับเจ้าลิกะนะ ก็เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปเลยละกันเนาะสำหรับเจ้าเซรามูนนะเซรามูนเป็นตัวยืนพื้นนะค่าวาง 3,000 นะ ก็วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะ damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ 9,400 นะระยะเนี่ยอยู่ที่ 22.2 แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 6.1 วิเลยนะวางสุดๆได้ที่ 2 ตัวไม่มี passive เหมือนเดิมนะ ถ้ายืน <laughs> โคตรแอคนะ เหมือนเป็นการโยนแสงอีกแล้วนะ สำหรับเซรามูนเนาะ อ่ะเซรามูนไม่มีเสียงนะเหมือนจะทำ damage แค่1ฮิตเนาะ แป้วประมาณนั้น ก็เดี๋ยวอัพไปแล้วกัน 6,000 ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Dream Tackle นะ ใช้เงินอัพ 9,000 นะ บุ้ม ตีเป็นแบบลายนะ แล้วก็ damage จะอยู่ที่ 28,100 นะ ระยะเนี่ย 32.3 แล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 6.1 วินะ เอ้ย ตีเป็นไฮบริดเลยว่ะ วางขั้นแรกตีเลยไหม โอเค วางขั้นแรกตีแอร์เลยเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนี้ Dream Tackle เหมือนจะเป็นการถีบมอนวะ เป็นการถีบมอนเนาะ แล้วก็จะมีเป็น เอฟเฟกต์ดาวเนาะ เอฟเฟกต์ประกายดาวนะ ปุ้ม เหมือนจะทำ damage แค่1ฮิตนะ แต่แอนิเมชันโอเคนะ ถือว่าเท่นะ แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่มีเสียงนะ แล้วก็พอกระโดดไปแล้วเนี่ยจะมีเหมือนเป็นดาวฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยนะ อันนี้คือสวยนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันนะ 12,000 ขั้นต่อไปเนี่ยใช้ท่าว่า Moon Princess Shower นะ ใช้เงินอัพ 16,000 นะ บูม ก็ตีเป็นแบบ Full AOE นะ damage จะอยู่ที่ประมาณ 64,400 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 40.7 เนาะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 8.1 วินะ ยังไม่มี passive เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวดูสิ Moon Princess ก็เป็นการชูมือขึ้นฟ้านะ แล้วก็มีเป็นลูกๆอะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ particle กระเด็นกระเด็นไปนั่นเองนะ ก็มันก็คล้ายๆกับเจ้าลิกะเลยนะ แต่รู้สึกเหมือนลิกะจะอัพถูกกว่านะ ค่าต่อไป 20,000 โอเค เพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะสำหรับกูคิดว่าลิกะดูดีกว่านะแล้วก็ใน Anime World แม่งก็ยังเก่งกว่าอยู่ดี แต่โมเดลต้องยกให้เขาจริงๆว่ะ กูชอบโมเดลมันอ่ะ โมเดลมันน่ารักแล้วก็เท่ดีนะสำหรับเจ้าเซรามูนนะ มันทำดีกว่าใน Anime World อีกนะ ก็ damage อัพตันเนี่ยที่ประมาณ 83,100 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 44.4 นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 8.1 วินั่นเองนะ วางสุดๆได้ที่ 2 ตัวนะ อัพตันตี Full AOE ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปกันต่อสำหรับเจ้ายุกะเลยแล้วกันนะ ยุกะค่าวาง 600 นะ โอ้โห วงเล็กมาก ก็สำหรับเจ้ายูกะนะ วางขั้นแรกเดี๋ยวตีแบบ circle เนาะ แล้วก็ตีแอร์เลยนะ ตีแอร์ทุกตัวเลยมึงเนี่ย แล้วก็ damage ต้นเนี่ยที่ 1,700 นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ 19.1 เนาะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 5.9 นั่นเองนะ ไม่มี passive เหมือนเดิมเลยนะ เอ้ย เอ้า ทำไมพี่แกยิงตัวเองอ่ะ เนี่ยมันเอาปูนยิงหัวตัวเองนะ แล้วพี่แกมีอะไรเนี่ย หัวอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังเลยนะ แล้วเหมือนจะมีตัวอะไรไม่รู้นั่งอยู่บนหัวนี่อีกทีหนึ่งนะ <laughs> Stand หรือเปล่า ใช่ Stand ปะแต่มันเป็นเรื่อง Persona นะ คือพี่แกยิงปูนใส่ตัวเองเนี่ย แล้วมันจะทำ damage ใส่มอนได้ไงวะ อ๋อ เหมือนเป็นการยิงตัวเองเพื่อให้ไอหัว Stand เนี่ยทำ damage ใส่มอนปะ ประมาณนั้นนะ เอ้ย แต่ว่ามันมีเสียงนะ เดี๋ยวฟัง น่ะเฮโซนาอะไรสักอย่างหนึ่งนะเหมือนทำ damage แค่ฮิตเดียวนะขั้นนี้ ไปดูเกาะ ประมาณนั้นทำ damage 1ฮิตนะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย 1,200 ขั้นต่อไปเนี่ยไม่มีชื่อนะ Attack 2 นะใช้เงินอัพ 2,400 Circle ใหญ่ขึ้นมานะขั้นนี้ ปุ๊บ ขั้นนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นพายุนะ เป็นพายุเนาะ damage อยู่ที่ 7,000 นะแล้วก็ระยะใน 26.7 เนาะแล้วก็ cooldown 5.9 วินั่นเองนะแอนิเมชันเหมือนจะเป็นการเอาปืนยิงหัวเหมือนเดิมนะแล้วพี่แกจะถือธนูทำไมวะ งง ประมาณนั้นนะเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นพายุขึ้นมานะสำหรับท่านี้เนาะ เหมือนจะทำ damage ประมาณ3ฮิตนะเดี๋ยวดูบอสนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บ ทำ damage ประมาณ3ฮิตนะสำหรับท่าพายุหมุนนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกัน 3,600 ขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินอัพ 5,400 เนาะเป็น Attack 3 นะ ก็ตีเป็น Circle เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ ก็เป็นพายุเหมือนเดิมเลยนะแต่เป็นพายุที่ใหญ่ขึ้นเนาะเหมือนเมื่อกี้จะเป็นพายุเล็กๆแต่หลายลูกนะ ปุ่ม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  กี่ฮิตดีวะ 1 2 3 4ขั้นนี้ประมาณ4ฮิตนะ แล้วขั้นต่อไป 7,600 เนาะ เหมือนตัวเนี้ยจะกากสุดนะในบรรดา3ตัวที่ดูมาเมื่อกี้นะ โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 22,300 นะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 40.1 เนาะส่วน cooldown เนี่ย 5.9 วินั่นเองนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ายูกะนะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ว่าเรื่องของโมเดลแล้วก็แอนิเมชันมันน่าสนใจนะแต่ว่าเรื่องของพลังโจมตีหรือว่าอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะมันดูกากๆนะคือมันถือธนูแล้วมันก็มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังแต่ว่าพี่แกเสือกเอาปูนยิงหัวตัวเองกูก็งงเหมือนกันนะเดี๋ยวไปกันต่อกับเจ้าชิกะเลยละกันนะก็ใช้เงินวางถูกสุดในบรรดาตัวละครแล้วนะสำหรับเจ้าจิกะเนาะ300บุ้ม ก็วางขั้นแรกเนี่ยเตรียมแบบ full AOE เลยนะแล้วก็ damage ต้นโอ้โห น้อยนิดกระปิดเดียวมาก 590.9 นะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ 21.5 นะส่วน cooldown อยู่ที่ 5.1 นะก็ไม่มีเอฟเฟกต์หรือ passive อะไรเหมือนเดิมนะ เหมือนเป็นการร้องเพลงนะขั้นนี้ หยิบไมค์ขึ้นมาร้องเพลงนะทำ damage ใส่มอนนะ ทำถ้า damage ประมาณ3ฮิตปะ1เอ้าฮิตเดียวนี่หว่าแล้วไอพายุหมุนของยูกะแม่ง bug ด้วยนะ ก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะ 1,700 ขั้นต่อไป Attack 2 อีกแล้วนะแม่งใส่ท่ามาให้แค่เซเลอร์มูนใช่ไหมเนี่ย 3,200 นะ บูมที่แบบ Circle เนาะคันนี้ ทำอะไรแค่นี้ เป็นการยิงธนูใส่มอนนะ ปุ๊บควักธนูออกมา เป็นการ act ด้วยนะอย่ายืน act อะไม่ได้ยิงด้วยนะเดี๋ยว หยิบธนูขึ้นมา act นะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ใส่มอนนะ ปุ๊บ เนี่ยเป็นหัวใจนะทำ damage แค่ฮิตเดียวนะคันนี้ เนี่ยเห็นไหมขนาดเจ้าจิกะมันไม่มีธนูมันยังใช้ธนูเลยนะไอยูกะมึงมีธนูมึงเสือกไม่ใช้นะไปอัพต่อแล้วกัน 6,400 โอเค attack 3นะ 9,600 ก็ตีแบบ circle เหมือนเดิมนะขั้นนี้ กูให้เดานะตีเป็นรูปบอลเล่ปะ ฮะ คืออะไรอะเสกเป็นที่กดระเบิดขึ้นมา โอ้โห ระเบิดน้องแมววะเนี่ยปุ๊บ เหมือนจะเป็นการกดระเบิดใส่มอนวะอ๋อนี่ไง ตูมระเบิดหัวใจนะ ปุ๊บปุ๊บ อ๋อเป็นลูกโป่งเป็นการบีบลูกโป่งแล้วก็ลูกโป่งแตก เฮ้ยมีเสียงด้วยนะว่าเป็นเล่นมีเสียงด้วยนะ ทำได้ไม่กี่ฮิตปุ๊บ เอ้า ทำไม damage ไม่เด้งวะ อ๋อทำ damage แค่ฮิตเดียวนะ โอเคขั้นต่อไปเนี่ย 19,200 นะโอเค damage อัพตันจะอยู่ที่ประมาณ 52,000 นะส่วนระยะในที่ 36.2 ส่วน cooldown ก็อยู่ที่ 5.1 วินั่นเองนะ โอ้ ตัวที่กูอวยเสือกไม่เก่งซะงั้นน่ะ กลายเป็นว่าตัวที่เก่งเนี่ยกูเดานะน่าจะเป็นตัวลิกะนะลิกะน่าจะเก่งสุดก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้า4ตัวละครใน part ของวาเลนไทน์นั่นเองนะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าตัวละครทั้ง4ตัวใน part วาเลนไทน์นั่นเองนะก็อย่างที่บอกไปนะส่วนตัวคิดว่าเจ้าลิกะกับเจ้าเซรามูนเนี่ยเก่งสุดในบรรดา4ตัวนี้ที่แล้วนะนั่นแหละนะส่วนสูตรการฟาร์ม part นะไม่ยากเลยเว้ยมึงไป AFK กูแนะนำให้ไป AFK วาเลนไทน์เว้ยด่านอีเวนต์วาเลนไทน์อ่ะเพราะว่ามึง AFK ด่านนี้แล้วใช่ไหมมึงสามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกเป็น reroll ได้นะ เนี่ยเป็นสูตรฟาร์ม reroll ที่กูใช้เลยนะเว้ย จำที่900กว่าอันได้ไหมกูก็ใช้สูตรนี้แหละในการฟาร์มเนาะก็แบบประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า4ตัวละครนี้นะเดี๋ยวเราไว้เจอกันอีกทีอัปเดตซุงจินอูเลยนะซึ่งจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่อนิเมะแวนการ์ดแม่งชิงอัปเดตไปก่อนแล้วเนาะนั่นแหละประมาณนี้ละกันไปแล้ว